สวัสดีค่ะ ชาวกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมค่ะ พื้นดวงของชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการ มีเสน่ห์ อ่อนไหว เอาใจคนเก่ง มีความโรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ รับผิดชอบครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็น Family Man ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแม่ศรีเรือนนะคะ แต่ก็จะติดเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นจุกจิก มีทิฐิปากแข็งนะคะ ขี้กลัว แต่มีความอดทนเป็นเลิศ และก็เป็นผู้ที่ยอมเสียสละเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไร ขอแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการทำนายคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงที่ 2 จะเป็นการทำนายสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายและชี้แนะดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ด้วยค่ะ ขอดูตัวตนของชาวกรกฎค่ะ ว่าในเดือนนี้ชาวกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูตัวตนของคู่แฟนหรือคนคุยของชาวกรกฎค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง และความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎในเดือนนี้เป็นอย่างไร ขอไพ่ชี้แนะชี้นำด้วยค่ะ ให้กับชาวกรกฎนะคะ คุณกรกฎคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ คุณเป็นคนที่รู้จักวิธีการที่จะเอาอยู่ในเรื่องของความรัก และคุณก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรที่จะปล่อย เพราะคุณเลือกที่จะเก็บความสุขไว้กับตัวคุณ กรกฎหลายๆคนอาจจะอยู่ในสถานะม่าย พ่อม่ายหรือแม่ม่าย แต่การที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะดวงของคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่รู้ว่าสถานะไหนที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยและสบายใจที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ ถ้าคุณ ยังเป็นคู่ครองกันอยู่ การเป็นคนฉลาดรอบรู้ แล้วก็เอาตัวรอดเป็นของคุณเนี่ย ขอให้คุณใช้จุดนั้นเนี่ยมาช่วย ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นไปด้วยดี ยังไม่มีปัญหาใดๆอะไรเกิดขึ้นมานะคะ คุณกรกฎคะ ตอนนี้ดวงของคุณเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ทำงาน เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่เอาการเอางาน ดูแลครอบครัว ดูแลคนรัก เป็นคนที่ถือได้ว่าเป็นคนที่ เทคแคร์ ดูแลเอาใจใส่ครอบครัว นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็น ประมาณว่า คุณได้ครองคู่ นะคะ ตัวคุณเองน่ะเป็นพ่อม่ายอยู่ในสถานะม่ายมา เป็นแม่ม่ายมานะคะ ไม่รู้แหละ แต่ไพ่เนี่ยได้บอกมานะคะ ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนฉลาด คุณเป็นม่าย คุณเคยผิดหวังในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ ความฉลาดของคุณเนี่ยนำเอาประสบการณ์จากความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยช่วยแก้ไขความรักครั้งที่สองหรือความรักที่คุณกำลังมีอยู่เนี้ย ทำให้มันดีขึ้นมากว่าครั้งแรก นั่นเองนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ตัวตนคุณเป็นแบบนี้ แล้วตัวตนของคู่ของคุณล่ะคะ เขาอาจจะ ต้องแข่งขัน กว่าที่จะได้คุณมา เขาอาจจะต้องแย่งชิง ต้องต่อสู้ มีคนจีบคุณเยอะนะคะ กว่าที่จะได้คุณมา มันไม่ง่ายเลยที่จะได้ครอบครองหัวใจของชาวกรกฎ ผู้ที่ ฉลาด ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาแล้ว เพราะฉะนั้นกว่าเขาจะได้คุณมาครอบครองเนี่ย เขาต้องผ่านศึก ผ่าน อุปสรรคขวากหนาม การต่อสู้ การแย่งชิงนะคะ การแข่งขันมามากมาย เขาจะเห็นคุณค่า เขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่ สำคัญ ของชีวิตเขานะคะ ความรู้สึกสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเขาเนี่ย มันเป็นแบบนี้ และการที่บางครั้งเขาอาจจะขี้หึงไปบ้าง เขาอาจจะจู้จี้จุกจิกหวาดระแวงคุณไปบ้าง ก็ขอให้คุณเนี่ย ให้อภัยและนึกถึงในจุดนี้ว่าเขา คงจะ หวงคุณ เขาคงจะ เสียดาย ในตัวคุณ เพราะ มันไม่ง่ายเลย การที่จะได้คุณมาครอบครองนั้น มันไม่ง่ายเลย เพียงแค่คุณเข้าใจตัวเขานะคะ แล้วก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามในบางเรื่องบางราว ก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยราบรื่นไปด้วยดีนะคะ เพราะในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยค่ะ มันกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ความรักกำลังเจริญเติบโต ต้นรักต้นนี้กำลังงอกงามเจริญเติบโตนะคะ ขอให้คุณเนี่ย รดน้ำดูแลเอาใจใส่ เทคแคร์นะคะ ช่วยกัน บำรุงบำเรอความรักนี้ให้มันเจริญเติบโตงอกงามไปได้เรื่อยๆค่ะ การคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากความรักความสัมพันธ์ในบางเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้น มันยังไม่มีการลงมือทำ มันอาจจะทำให้ คุณรู้สึกเฟล รู้สึกไม่พึงพอใจนะคะ รู้สึกเป็นทุกข์กับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นไพ่เขาออกมาเตือนว่า ให้อยู่กับความเป็นจริง ให้ดูแลเอาใจใส่ความรักตามธรรมชาติ ตามทำนองคองธรรมของมัน อย่าไปฝันเฟื่อง อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันเกินไป นะคะ ให้อยู่บนโลกความเป็นจริง และอย่าไป รักเผื่อเลือกนะคะ ความรักที่คุณกำลังครอบครองมันอยู่นี้ เป็นความรักที่มันสามารถที่จะเจริญเติบโต แล้วก็ ครองคู่กันไปได้ อย่าไปดูถูก อย่าไปคาดหวังอะไรที่มันสูงเกินไปนะคะ เข้าใจธรรมชาติของคนที่เรารัก เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนรักนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ย เป็นสุขได้ โรแมนติกได้ แล้วคุณก็จะมีความสุขในชีวิตของคุณ ในความรักของคุณ เกิดความสุขในครอบครัวของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ทาโร่ได้มอบคำทำนายและชี้แนะให้กับคุณ กรกฎในเดือนนี้เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเราจะขอมาดูให้กับคนโสดบ้าง คุณกรกฎที่เป็นคนโสดนะคะ ขอ ส่ง พลังนะคะ พลังจิต เป็นตัวแทนของชาวกรกฎที่ยังโสด ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีคนคุยนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายให้ได้รู้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวกรกฎที่โสดอยู่จะได้เจอไหม จะได้เจอคู่ไหม จะมีคนเข้ามาในชีวิตไหมนะคะ ค่ะ เรามาดูค่ะว่าไพ่ จะทำนายสิ่งใดออกมาให้กับคนโสดชาวกรกฎ คุณจะได้เจอใครไหม แล้วเขาเนี่ย จะเป็นคนอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร และขอไพ่ชี้แนะชี้นำด้วยค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ คุณกรกฎคะ คุณกำลังจะได้เจอกับ คนรักเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า หรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ถ่านไฟเก่าอาจจะ ครุกรุ่นได้ในเดือนนี้นะคะ หรือ คนที่เคยคุยกันมาก่อนแล้วหายเงียบไป อาจจะกลับมาคุย หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน นะคะ เข้ามาจีบคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ และความสัมพันธ์นี้จะมาในลักษณะใด มาในลักษณะของการเดินทาง อาจจะมีการเดินทางแล้วได้เจอกันโดยบังเอิญ หรือเขาตั้งใจเดินทางมาหาคุณ เขาตั้งใจที่จะติดต่อคุณมา ทางออนไลน์นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเขาคนนั้นน่ะ ถ้าถามว่าเขาคนนั้นเป็นคนลักษณะแบบไหน เขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เอาการเอางาน เป็นผู้ใหญ่ นะคะ ลักษณะแบบนี้ ความรักครั้งนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ สะดวกสบาย เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความชื่นมื่น รื่นรม โรแมนติก ดูแล้วแบบว่า อุ๊ย ช่วงโปรโมชั่น จีบกันใหม่ๆ มีความสุขจังเลย นัดเดท พากันออกไป ทานข้าว ไปดินเนอร์ นะคะ ประมาณนี้ เป็นความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยความแช่มชื่นและโรแมนติกนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ จบแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นตัวเขาเอง ที่เพิ่งเลิกกับแฟนมา แล้วมาเจอคุณ ถูกใจคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองค่ะ ที่เพิ่งเลิกกับแฟนมา เพิ่งหย่ามา แล้วเจอคนใหม่ ถูกใจนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวกรกฎด้วยนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดูดีๆนะคะ ดูมีความสุข แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาสานต่อกันไปได้นะคะ เอาละค่ะ หากการทำนายของดิฉันครู.A ปัทมพร ตรงตามดวงชะตาสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ขอรบกวนมาเม้นให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และฝากติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง Channel นี้การทำนายที่ผ่าน พลังงานจิตนะคะ ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่ด้วยความสามารถเฉพาะตนและประสบการณ์นะคะ ที่ได้ถ่ายทอดให้กับ ชาวราศีต่างๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดิฉันพยายามที่จะทำนายออกมาในแนวโน้มด้านบวก ด้าน positive นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจส่งพลังงานดีๆ พลังงานบวกจากไพ่ทาโร่สื่อมาถึงเจ้าของดวงชะตาผู้ที่ดิฉันทำนายนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอ ฝากติดตามแล้วก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ